นัง
วัฏเมธานัง
วัตเวทานัง
ปัจจยทานัง
ปัจจยทานัง
อาสาวา
อาสาวะ
กายวหัง
กายวหังสปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ ป้าก็ ดูฮะ ส่องอย่างเดียว
จ้าซองอย่างเดียวค่ะ
ส่องอย่างเดียวให้มีเลขหยังเห็นเลขหยัง มองหลวงพ่อปากแดง
สูง
มันส้มบ่ได้ตัวนี้
ฟังที่แปดฟังนี้แปด
ฝั่งนั้น8ฝั่งนี้8
นี่หลวงพ่อปากแดงค่ะ
อ๋อหลวงพ่อปากแดงอันบ่
อืม
แล้วก็มีเลขสองมีเลขสองอยู่ข้างๆ
เนี่ยฐาน
มีเลข 2
เห็นบ่ เห็นไหม
288บ่มั่นใจบ่เอาฟันธงสัก
แต่มันใจว่า88แต่สองเนี่ยบ่ทันเห็น
เลข 2เลข 88
นั่นเด้ข้างๆ
เอาบวกกันเอาคนนี้เห็น2คนนี้เห็น 88 288
แม่นี่แปด
เห็นเนาะเห็นเนาะเห็นเนาะสองกับหัวเห็นเนาะ
ฮะ 288ตรงไหนตรงไหน
อืม
เดี๋ยวไปสี่บ่เป็นหยังสี่บ่เป็นหยังดอกอยากสี่บอกเลขว่าได้สี่เพิ่นน่ะ
ค่ะแม่น ค่ะ แม่นสิบอกเลขให้คือ
สี่เลขนะ
กันเพื่อนอันนี้ให้สัดๆถึงกว่านี้เบิ้งสัดๆถึง
เนาะ
เออ
อันนี้ เรียกสิผ้านั่ง
เดี๋ยวไป
เออลองตรงกลางเอออันยกขึ้น
นั่นเห็นบอกแปดสามตัวนะ
นั่น
นั่น
ต้องแปด
แป้งหยังก็8 8หยัง
88 8 3โต
8 3ตัว
ไม่ใช่
โอ้ยมันสิออกอยู่ที่8 ทั้ง3 ตัว
ตัวนั้นบ่แม่นแปดเด้อ
เอ้าบ่แน่เด้
บ่แม่น
ฮะ
เออหน้าหลังเนาะ
ได้
หน้าหลังไงเนาะ
ตัวนั้นสิเป็นแปดข้างหน้าสิเป็น088
888 เออ
อ่า
088
จากหลวงพ่อปากแดงมันบ่
แม่น
อ่าน
เนียน
088ข้างหน้าเป็นศูนย์
088 ข้างหน้าเป็น 0
นั่นหมองนอนมันสิเป็นนอน
ข้างหลังสิเป็นแปดสองตัว
8 2ตัว
จ้า
อ๋อเลขต้อง เลขต้องไหม
ศูนย์เป็นเลขศูนย์ในข้างหน้า
อ๋อ
แต่ในน้ำมนต์นั่นก็พอแล้วบุญสู้ออกนะเว้ย
เออ
ไก่อันนี้โหด
ให้ผู้ใหญ่แน่รางวัลที่หนึ่งนั่น
ให้เรา
เออ
ให้ผู้ใหญ่เป็นรางวัลที่หนึ่ง
อืม
เพื่อความมั่นใจ
เอา063ไปซะนี่มุมนี้มาศูนย์เห็นชัดๆค่ะ063ไปงามอยู่
เอา 063ไปเลยดิ นั่นมีคนบอกพิมพ์ว่า063
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์
อืม
063 เนาะ
แต่สามนั่นชัดเลยค่ะค่ะ
นี่นั่นว่าเนี่ย
อืมอืม
นี่ เลข3ชัด
ค่ะ
063มั่นใจ
063ค่ะ
0 066 063
ค่ะ
แล้วก็พี่อะไรอีกเมื่อกี้ เดี๋ยวลืม พี่พุทธนะ31พี่เจนบอกพี่เจนบอก431สมาหลายเถอะ
131
มีส่วนใหญ่มีเห็น31เนาะ
สงสัยเพิ่นเบิ่งตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่เห็น 31 นี่ ไงของขวามือ
ค่ะ
ขวามือนี่เป็น 1เนาะ
แม่น ค่ะคือหนึ่ง
31 นะ
จ้ะ